จุ๋ม เนื้อคู่ของจุ๋มจะมีรอยแผลเป็นรูปตะขาบที่ต้นแขน
หนูชื่อจุ๋ม พ่ออะอยากให้หนูเป็นผู้ชาย ช่วงนี้งานยุ่ง เดี๋ยวจะขึ้นมหาลัย บ้าดิ ใครๆก็ชอบบอกว่าหนูห้าว
เฮ้ยน้องสาวหน้าโคตรอยู่แบบเนี้ย
เฮ้ยหน้าดูแบบนี้จะมีใครชวนไป Incrisis หรอเนี่ย
เนี่ยเพื่อนหนูไอ้แหย คนเนี้ยเนื้อคู่ พี่เอก แมนไหม แต่พี่เอกไม่ชอบ
พี่เอกค่ะ Incrisis The KL
พี่อ้อย พี่เอกอะมันไม่ชอบจุ๋ม ก็ไม่พูดด้วยมันก็ไม่ยอมพูดด้วยอะ
ไปบอกชาวเขาที่
แล้วอะไรบอกอ่ะไปบอกเขายังไงล่ะ
ก็เดินเข้าไปแล้วก็บอกว่า พี่เอก ไม่ชอบพี่ไม่งั้นเคยจีกันเถอะ มองอะไรพี่
จุ๋ม หนูต้องเป็นผู้หญิงมากกว่านี้
เฮ้ยแล้วจุ๋มไม่เป็นผู้หญิงตรงไหนอะ
ต้องอ่อนโยนกว่านี้
จุ๋มต้องทำไงอะพี่
จุ๋มต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ชักมันแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม ตอน2เนี่ยมันกว่านี้เยอะ อย่าลืมนะครับ Incrisis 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 อินไคซีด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 
จุ๋ม แน่ใจนะว่าจะเปลี่ยน
ที่เป็นตัวเธอ
ก็ได้
ดูงดงามไปทุกอย่างเลยฉัน เมื่อสบตาเธอ มันละเมอเมื่อได้เจอกันดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอ
โอ้น้องสาวจะไปประกวดที่ร้าน Incrisis เหรอน้องแต่งตัวสวยเชียร์
พี่อ้อย จุ๋มทำไม่ได้อะพี่
รู้ละเอียดไว้เลยนะ
ใครอะพี่
พี่เอง เพื่อคนที่เรารักแล้วเนี่ยเราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อเขา พี่เอกค่ะ
สุดตรงกลางใจฉันนั้นมีแค่เธอ มองตาเธอ
วันนี้น้องจุ๋มน่ารักมากเลยครับเป็นไงสิพี่นะ
หากในนาทีนี้มีเพียงแค่เธอ
พลิกล็อกครับ ดูเหมือนว่าจะจบแต่ยังไม่จบ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ Incrisis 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 Incrisis
แค่เจอเธอเพียงจ้องมอง ก็อาจทำให้ใจหลงละเมอเพ้อเวลาที่ผ่านความรักบางช้ำหากในคืนนี้เรามีเพียงเธอ จับมือไว้ใจเต้น
ว้าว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 กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งสวีทกันใหญ่เลยว้าวว้าว
พี่เอกคะ ขอยืมหน่อย
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休。
พี่เอกคะ พี่เอก
淘尽了世间事，云作涛。
จุ๋ม จุ๋ม พี่อ้อย อ้าว พี่อ้อย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อะ ผู้ชายเลวๆอ่ะ ก็เหมือนสิวนั่นแหละ ไม่มีประโยชน์ ไปงาน Incrisis ดีกว่า เสาร์ที่ 19 มกราคม 2553 นะคะ ที่สนามฟุตบอล จุ๋มไปตีกับจิโกมา ทำไมจุ๋มไม่เป็นอะไรล่ะพี่ ก็มีคนมาช่วยจุ๋มไว้อะสิ
อ้าวใครนะครับ ตอนหน้านี้ตอนจบห้ามพลาดนะครับ อย่าลืมนะครับ Incrisis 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 ทีทีที
ตอนนั้นน่ะ จุ๋มสลบไปก่อน แล้วคนที่มาช่วยจุ๋มน่ะ ก็คือแหย
ใครเคยเพ้อรำ ฉันรักเธอ
เสียก็ทำได้คนที่เขารัก
เทียบเปรียบรักเราเล่นเป็นรักลองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรอ่ะเพื่อนกัน
ชอบเหรอ
เออเอ้ยเปล่า
ทีนี้ไม่คิดกันเป็นไรไม่ทำสุขโอย
โอ๊ย
นานไปกับความฝันที่เป็นความจริงเธอนั้นคือยอดหญิงที่ฉัน
ท่านผู้ชมยังจำกันได้ไหมครับ
จุ๋ม เนื้อคู่ของจุ๋มจะมีรอยแผลเป็นรูปตะขาบที่ต้นแขน
โป๊ะเชะ
ฟังเพลงรักดังก้องห้องหัวใจ ให้ครึ้มนักไม่มีใครมาเทียบเปรียบเสียงสนอเกิดเพราะเรา เป่าหลงรักไม่มีใครมาหัก ความรักเราได้หากขวัญใจให้ฉันเรียกเธอว่าที่รักเธอนั้นเป็นเทพีสถิตอยู่ที่กระนวงหทัยเราต้องมี
ค่ะ หนังจบแล้วนะคะแต่อย่าลืมไปงาน Incrisis นะคะ Incrisis วัน 19 มกราคม 2553 นะคะที่สนามฟุตบอลวิศวกรรมศาสตร์นะคะเวลาเริ่ม 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะอย่าลืมไปงาน Incrisis
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมและรับฟังนะครับ แล้วอย่าลืมพบกันในงาน Incrisis ในวันที่ 19 มกราคม 2553 นะครับ อย่าลืมมากันให้เยอะนะครับแล้วมาพบกันที่งาน Incrisis ขอบคุณครับ